สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฉีดพ่นให้ความชุ่มชื่นกับผักนะคะ ฉีดพ่นน้ำ ในวันที่แดดแรงๆเนี่ยก็จะฉีดพ่นประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ ก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมาก ตรงนี้โดนแดดจัด นะคะ ก็จะเฉากว่าจะฟื้นก็เย็นๆนู่นค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เฉานิดหน่อย อันนี้ขนาดสแลน สองชั้นนะคะ สีเขียว กันแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีดำ เจ็ดสิบ ยังผักเรายังเหี่ยวเฉาขนาดนี้ คือถ้าไม่ ถ้าไม่ใช้ แผ่นกรองแสงเลยเนี่ย คือไม่ได้กินค่ะ ไม่ได้กินแน่นอนผัก แต่ถ้าปลูก พวกที่ปลูกลงดินน่ะ ลงกระถาง ลงถุงปลูก อันนั้นมันจะโอเค ความ ความชุ่มชื่นในดินมันจะ มันจะช่วย ให้ผักไม่เหี่ยวไม่เฉาเยอะ แต่ แต่ก็ แต่ก็ข้องใจมากนะคะ อันนี้เราปลูกในน้ำ มันควรที่จะแข็งแรงกว่า เพราะมันได้น้ำตลอดหรือเปล่า อันนั้นปลูกในดิน กลายเป็นว่าปลูกในดิน มันจะแข็งแรงกว่า ไม่ค่อยเฉามาก เฉาบ้างอ่ะ อันนั้นคือแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่ปลูกในดิน แต่ว่าคือก็ไม่ต้องอะไรกับมันมาก แค่ให้น้ำ เช้าเย็น หรือวันไหนแดดแรงๆก็ มาพ่นๆหน่อยบ่ายๆนะคะ แต่ ผักที่ไฮโดรนี่คือเราต้อง พ่นน้ำหลายรอบจริงๆค่ะ ไม่งั้นโอ้โหสงสารผักแย่ คอหักคอพับกันเป็นแถว ค่ะ เอาจริงๆนะคะ ถ้า ถ้าไม่ ถ้าไม่ใส่ใจจริงๆอ่ะ คือ ไม่ได้กินอ่ะ ท้อเลยอ่ะ อันนี้ก็รอบที่สามแล้ว นะคะ รอบที่สามที่ฉีดพ่น แค่นี้พวกนางก็สดชื่นขึ้นละ แค่น้ำแค่กระปุกเดียวเนี่ยค่ะ สองลิตร กระปุกนี้สองลิตร ก็ พ่นทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็ฉีดพ่นไปอีกสักประมาณ สักประมาณสองชั่วโมง ค่อยลงมาดูใหม่ ตอนนี้มันก็เริ่มแดดร่มลมตกคือได้ได้ร่มจากต้นไม้นะคะ เพราะบ้านเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ก็เริ่ม ฝั่งเนี่ยฝั่งฝั่งด้านเนี้ยเริ่มได้ได้ร่มเงาจากต้นไม้แล้ว ก็จะ ดีขึ้นหน่อย ไม่รู้ดีไม่รู้ดีหรือไม่ดีร่ม แต่ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เนี่ยพวกนี้ได้ร่มเร็วก็จะสดชื่นค่ะ ไม่เฉา สดชื่น ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็ ยังได้ไอแดดอยู่เยอะอยู่ นะคะ แต่พอได้พอได้น้ำแป๊บเดียวก็ดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะแล้วอีกสัก สองชั่วโมงค่อยมาดูใหม่